ช่วงนี้มาอัปเดตความรู้ดีๆ เพื่อสุขภาพกับโครงการลดเค็ม ยกระดับเพื่อสุขภาพ ร่วมกับสสส และวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้รับผู้ประกอบการร้านอาหารและผู้ที่สนใจเพียงรอบละ ยี่สิบ ท่านเท่านั้นนะคะ และในครั้งนี้เรามายกระดับปรับเมนูข้าวหน้ากุ้งผัดกระเทียมพริกไทย ในแบบฉบับของลดเค็มลดโรคกันค่ะ โดยก่อนเริ่มกิจกรรมครั้งนี้ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์มาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมการกินอาหารเค็มและรสจัดเกิดจากพวกเราส่งต่อให้รุ่นลูก
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนตั้งใจเรียนกันมากๆ ที่จะสามารถนำไปต่อยอดในการทำกิจการได้ เพราะสูตรนี้บอกเลยว่าเรียนแล้วนำกลับไปใช้ในกิจการได้จริง ซึ่งจากข้าวหน้ากุ้งผัดกระเทียมพริกไทย โดยปกติเราจะสามารถลดโซเดียมจาก หกร้อยแปดสิบหกจุดแปดสาม มิลลิกรัม เมื่อปรับลดโซเดียมลง จะเหลือเพียง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง มิลลิกรัม นั่นหมายถึงปริมาณโซเดียมที่ลดลงถึง สามสิบจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ลดปริมาณโซเดียมลงแถมยังอร่อยและดีต่อสุขภาพอีกด้วย เรายังได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายแพทย์สุรศักดิ์กันตะชูเวศิริ ประธานเครือข่ายลดบริโภคเค็ม มอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการลดเค็ม ยกระดับเพื่อสุขภาพไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ
ความรู้สึกในการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่าเราได้รับสูตรอาหารที่ดีนะคะ จากอาจารย์ที่นี่สอนแล้วก็สูตรเคล็ดลับอื่นๆนะคะ